สำหรับกลุ่มงานออกแบบในประเทศไทยนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นอย่างชัดเจนคือความจำเป็นที่จะต้องทำให้นักออกแบบของไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ปัจจุบันนักออกแบบของไทยในทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์กราฟิก แฟชั่นศิลปะทัศนศิลป์นะฮะต่างก็มีศักยภาพในการทำงานที่อยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็พร้อมที่จะแข่งขันกับนักออกแบบระดับโลกได้อย่างเข้มแข็งนะครับ สิ่งที่ขาดหายไปในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาคือโอกาสที่จะได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและก็ระดับสากล สิ่งที่ผมต้องการผลักดันให้เกิดขึ้นในแผนยุทธศาสตร์ Soft Power นั้นประกอบไปด้วยแผนในหลายระยะดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะฮะในแผนยุทธศาสตร์หนึ่งปีเนี่ยผมต้องการสร้างให้เกิดการปรากฏขึ้นใหม่หรือ New Occurring ของประเทศไทยในฐานะแบรนด์นะครับ ให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าสิ่งใดที่ถูกสร้างขึ้นในประเทศไทยจากนี้ไปเนี่ยก็จะต้องเป็นที่ต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมก็ดีงานออกแบบหรือผลิตภัณฑ์ก็ดีนะครับเมื่อมีการปรากฏขึ้นใหม่ของประเทศไทยในฐานะแบรนด์เนี่ยผู้คนจากทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็จะลงมือทำในวิธีที่สอดคล้องกับวิธีที่เราปรากฏขึ้นใหม่หรือ Thailand as Brand นะครับ ผมอยากให้ลองนึกถึงว่าถ้าเราพูดถึงงานออกแบบจากอังกฤษของแต่งบ้านจากญี่ปุ่นเสื้อผ้าจากเกาหลีหรือการปรากฏขึ้นของประเทศต่างๆเนี่ยในฐานะแบรนด์เหล่านี้เนี่ยล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยยุทธศาสตร์แบบเดียวกันทั้งนั้นนะครับ ข้อสองนะฮะในแผนยุทธศาสตร์ หนึ่งปีเนี่ยนะครับเราจะเริ่มโครงการเพื่อให้เกิดสถานที่ที่เป็นพื้นที่สำหรับสร้างการปรากฏขึ้นใหม่ของแบรนด์ดังกล่าวนะครับในรูปแบบของการถ่ายทอดข้อมูลนะครับถ่ายทอดมูลค่าทางวัฒนธรรมนะครับและสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็น Design Culture Art Culture วัฒนธรรมร่วมสมัยอื่นๆเพื่อส่งเสริมให้เกิดการปรากฏขึ้นของแบรนด์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในแผนระยะสั้นหนึ่งปีนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิผลแก่ยุทธศาสตร์ Thailand as Brand เนี่ยผมเสนอให้จัดทำโครงการ Front เป็นการคัดเลือกสถาปนิกนักออกแบบและศิลปินที่เกี่ยวข้องกับงานออกแบบ ผู้ทำงานสร้างสรรค์รุ่นใหม่จากหลากหลายสาขาอาชีพจำนวนหนึ่งร้อยคนเพื่อสร้างปรากฏการปรากฏใหม่ของประเทศไทย แล้วก็ทำการเล่าเรื่องของคนเล่าเรื่องของคนเหล่านี้ออกไปในระดับสากลนะครับทั้งในรูปแบบของนิทรรศการแบบ traveling exhibition ไปแสดงในสถานที่แสดงงานที่มีชื่อเสียงทั่วโลกนะครับรวมทั้งการเผยแพร่ของเรื่องราวของกลุ่มคนที่เป็นฟรอนต์นั้นในรูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์ที่สำคัญในระดับนานาชาติ เป็นจำนวนและความถี่ที่มากพอที่จะเกิดก่อให้เกิดการปรากฏขึ้นใหม่ของประเทศไทยได้ ในแผนการแผนระยะกลางคือ หก เดือนนะครับ ก็จะมุ่งไปที่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของกลุ่มที่เราเรียกว่า New Economy นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวที่อยู่ในระดับเดียวกับ Front นะครับ ในกลุ่มเดียวกับ Front เพื่อให้เกิดความสามารถในการแข่งขันกับกลุ่มธุรกิจที่มีอยู่เดิมได้นะครับ เช่น ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จอย่างรวดเร็วในรูปแบบของการผูกขาดแบบชั่วคราว หรือที่เรียกว่า temporary monopoly นะครับ เกิดการร่วมลงทุนพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของการลงทุนอย่างมีเป้าหมายที่เราเรียกว่า venture capital นะครับกับภาครัฐ หรือลดอุปสรรคในการแข่งขันกำจัดความไม่เป็นธรรมในการประกวดแบบภาครัฐ หรือแม้กระทั่งการแก้ไขกฎหมายผังเมืองนะครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาทางกายภาพนะครับ เช่น ที ดี อาร์ นะครับ Transfer of Development Right นะครับ ซึ่งล่าช้ามากว่า แปด ปีแล้วนะฮะ หรือการปรับปรุงกฎหมายการจดสิทธิบัตรที่ยังมีแนวคิดแบบบนลงล่างนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะฮะ ที่รัฐสามารถเข้าไปลดอุปสรรค แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับกลุ่มผู้สร้างสรรค์ในทักษะของงานออกแบบได้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของผมนะฮะ แล้วก็คณะอนุการทุกท่านที่มีความตั้งใจ และมุ่งหมายไปในทางเดียวกันที่จะผลักดันให้แผนยุทธศาสตร์ แผนระยะสั้น แผนระยะกลาง แผนระยะยาวดังกล่าว ได้รับการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิผลโดยเร็วที่สุด ขอบคุณครับ